นับว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าสะเทือนวงการหมอลำ หลังจากที่อินแต่งแก้วบัวลา ราชินีหมอลำเมืองลาว ได้เสียชีวิตลงในวัย 30 ปี จากการกระโดดสะพานไทยลาว ล่าสุดมีการเปิดโพสต์สุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิตลง ซึ่งก็มีแฟนเพลงร่วมไว้อาลัยกันอย่างมากมาย โดยเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2565 ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากแขวงจำปาสัก สปป.ลาว ได้มีการรายงานถึงภารกิจการค้นหาร่างของหมอลำสาวชื่อดัง อินแต่งแก้วบัวลา ราชินีหมอลำเมืองลาว เจ้าของผลงานเพลงดัง เช้าสองแลงสาม ที่มีผลงานข้ามฝั่งโขงจากลาวมาไทย ได้กระโดดสะพานที่เมืองปากเซ แขวงจำปาสักประเทศลาว จนเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้เรือกว่า2ลำ เพื่อตามหาร่างถึง2วัน ก่อนจะพบร่างลอยขึ้นมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมืองมุมละปาโมก แขวงจำปาสัก เบื้องต้นคาดสาเหตุมาจากปัญหาหนี้สิน ซึ่งก็มีแฟนเพลงที่ทราบข่าวเศร้าในครั้งนี้ เข้ามาแสดงความไว้อาลัยหมอลำอินแต่งแก้วบัวลากันอย่างมากมาย และสำหรับราชินีหมอลำเมืองลาว อินแต่งแก้วบัวลา หรืออินแต่งดอกฟ้าเพชรโพนทอง ที่มีผลงานเพลงดังมากมาย ซึ่งก็มียอดวิวใน YouTube ทะลุกว่า 10 ล้านวิว คือเพลงเช้าสองแลงสาม ที่มีการโพสต์ข้อความสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตลงใน Facebook ส่วนตัว ซึ่งได้มีการเขียนระบายความรู้สึก และเป็นวันเดียวกับที่เจ้าตัว อินแต่งแก้วบัวลา ตัดสินใจกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำโขงจบชีวิต เนื้อหาในโพสต์ได้เอ่ยขอโทษพ่อแม่ ทีมงานและสามี ตลอดจนเจ้าหนี้ที่ไปกู้ยืมมา และขออโหสิกรรมในสิ่งที่ทำลงไป ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากคมชัดลึกบันเทิง ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของหมอลำอินแต่งแก้วบัวลามาณที่นี้ด้วยนะคะ